สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับเพจช่างไตวายซ่อมบายใจนะครับผม วันนี้เราจะมารื้อชุดหลังกันนะครับมาดูที่สภาพล้อกันก่อน นะครับผม สภาพยางยังสวยนะครับเป็นของบิสโตน ส่วนหัวจุ๊บนะครับมันขาดนะครับ ต้องเปลี่ยนหัวจุ๊บลมนะครับ ก็ ขาดเลยนะครับดูจากร่องรอย น่าจะเป็นที่การเข็นนะครับเข็นไปเข็นมานะครับ จุ๊บเลยขาด ครับ ก็สภาพสวยโอเคครับ ต่อไปก็มาดูไอจานหลังชุดหลังนะครับดูมาดูจานเบรกกันนะครับ จานเบรกก็บางมากครับบางเหมือนใบมีดเลยครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมสั่งจานเบรกใหม่มาแล้วนะครับ ก็มาคอยติดตามมันต่อนะครับว่าเดี๋ยวผมรื้อชุดนี้เสร็จ ตอนประกอบว่าเราจะได้จานใบใหม่ที่สวยขนาดไหนนะครับผม จากนั้นเราก็มาขันชุด หลังนะครับ ชุดครอบโซ่นะครับ ขันรื้อชุด พวกนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดปั๊มดิสหลังนะครับ ออกมาจาก ขายึดนะครับ ต่อมาเราก็มาถอดผ้าเบรกออกนะครับ เพราะผ้าเบรกก็เหลือเฉพาะเหล็กบางๆแล้วนะครับ เราต้องรื้อถอดออกมาหมดเลยนะครับ มาดูสภาพโซ่นะครับโซ่นะครับแข็งแล้วก็น่าจะตายแล้วนะครับ ไม่มีตัวล็อกโซ่นะครับเป็นแบบย้ำนะครับ โซ่น่าจะต้องเปลี่ยนทั้ง ทั้งเส้นนะครับแต่ว่าสเตอร์ยังเต็มอยู่นะครับ ครับสเตอร์เป็นของรันสตาร์นะครับติดรถนะครับ ต่อมาเราก็ถอดน็อตยึดปลาดาวนะครับเพื่อจะรื้อชุดหลังออกนะครับ จากนั้นเราก็แยกชุด สเตอร์กับปลาดาวนะครับออกมาจากชุดยึด ล้อนะครับ กับปั๊ม กับพวกจานเบรกนะครับ แยกออกมาเป็นชุดนะครับมันจะได้เป็นสองชุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูสภาพของ อ่า เฟืองตั้งโซ่นะครับ นี่ครับแยกออกมาแล้วนะครับจานแล้วก็ชุดประดาวนะครับ ต่อมาก็มาแยกชุด ตั้งโซ่นะครับ นี่นะครับแยกออกมาข้างในนี่เป็นแบบเหนียวเหนียวเลยนะครับไม่มีจระบีไม่มีอะไรเลยนะครับแบบฝืดมากนะครับ เราก็ต้องรื้อทำความสะอาดและใส่จระบีใหม่นะครับ นี่นะครับเป็นเหนียวเป็นยางเลยนะครับ ส่วน ขาไอ้ตั้งโซ่นะครับเฟืองตั้งโซ่ก็หักไปประมาณ สองสาม ฟันนะครับ ผมต้องเอาไปซ่อมใหม่นะครับแล้วก็ รื้อทำความสะอาดและใส่จระบีพวกลูกปืน ใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสภาพก็ผมว่าพอใช้ได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับพอซ่อมได้นะครับ เราไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเราซ่อมได้นะครับ ถ้าใครสนใจซ่อมส่งมาได้ครับราคาไม่แพงนะครับชุดปลาดาว ชุด ปลาดาวแล้วก็เฟืองตั้งโซ่นะครับ ซ่อมได้ทั้งสองชุด เพราะว่าส่วนมากมันจะสึกหรอนะครับทั้งสองชุดนี้ สำหรับ อี พี สามก็มีแค่นี้นะครับการตรวจประกอบ ชุดซ่อมบำรุงชุดหลังนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเพจช่างไตวาย ซ่อมบายใจนะครับทาง YouTube และทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ